เอาละครับแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับในช่อง ARKAY กันอีกเช่นเคยนะฮะและวันนี้นะฮะผมจะมาเล่นในโหมดฆาตกรนะครับซึ่งฆาตกรที่ผมจะเล่นนั้นนะฮะก็คือเจ้า Doctor นั่นเองนะครับและก่อนอื่นเลยนะฮะที่เราจะไปเล่นกันนะครับ perk ที่ผมจะใช้และ add-on ที่ผมจะใส่ไปในวันนี้มีอะไรกันบ้างนะฮะ perk ตัวแรกครับคือ perk ประจุไฟฟ้านะฮะ perk ถ่วงเกมนะฮะเวลาเราตี sur นะฮะจะทำให้เครื่องในระยะ32เมตรนะครับระเบิดนะฮะ perk นี้ก็เอาไว้ถ่วงเกมนะฮะเมื่อเวลา sur เป็นสายปั่นไฟนะก็คือแบบช่วยกันปั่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 นนะฮะ perk นี้ค่อนข้างจะใช้ได้ดีเลยนะฮะและ perk ที่2ครับ perk นักประดิษฐ์นะฮะ perk นี้นะฮะเมื่อเครื่องนะครับคืบหน้าไปถึง 70% แล้วนะครับจะมีสถานะเตือนและตัวของฆาตกรเองนะครับจะติดสถานะตรวจไม่พบ 16 วินาทีนะฮะก็คือว่าเมื่อ sur นะฮะปั่นไฟไปแล้ว 70% นะฮะ sur นะครับจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจนะฮะแล้วก็จะไม่รู้ว่าเราเน่ะเดินมาใกล้ขนาดไหนแล้วนะฮะ perk นี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับเอาไปใช้นะฮะสำหรับคนที่แบบว่าเล่นสาย jump scare อะไรอย่างนี้นะฮะ perk นี้ก็ใช้ได้ดีเลยนะฮะแล้วก็ perk ตัวที่3นะครับก็คือ perk กรีดนั่นเองนะฮะ perk นี้เมื่อมีคนเจ็บนะฮะ sur ทุกคนจะกรีดร้องนะครับและเผยตำแหน่งนะครับ2วินาทีนะฮะ perk นี้จะทำงานทุกๆ25วินาทีนะฮะและ perk ตัวที่4นะฮะ perk สอดส่องและทำลายนะฮะ perk นี้นะฮะจะเพิ่มรัศมีความน่ากลัวนะครับเมื่อเราไล่ sur แต่ถ้าเราไม่ได้ไล่ sur หรือว่าเราเดินไปเดินมาแบบปกติเมื่อเราไม่ได้ไล่นะฮะ perk นี้จะลดความน่ากลัวลง8เมตรนะครับก็คือ perk นี้ลด8เมตรนะฮะแล้วก็ perk นี้คือไม่ได้ยินเสียงหัวใจเลยแต่ว่า perk นี้จะลด8เมตรนะฮะก็คือคล้ายๆกับว่า sur ไปตั้งเครื่องใหม่นะฮะแล้วเราเดินไปนะฮะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในระยะ8เมตร sur จะได้ยินนะฮะแต่ถ้าเราอยู่ห่างระยะเกิน8เมตรไป sur จะไม่ได้ยินเสียงหัวใจนะฮะแล้วก็ add-on นะฮะที่ผมจะเอาไปในวันนี้นะครับก็คือวินัยโน้ตของคาร์เตอร์นะฮะ add-on นี้นะครับจะทำให้ความล่าช้าในการระเบิดของการช็อตไฟฟ้าบำบัดลดลง 30% นะฮะ add-on นี้นะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ option เสริมด้วยนะฮะก็เดี๋ยวคุณผู้ชมทุกคนก็ไปอ่านกันเอาเองนะฮะแล้วก็ add-on ตัวที่2นะครับสงบโน้ตของคาร์เตอร์นะครับ add-on นี้นะฮะรัศมีความน่ากลัวขณะที่เราระเบิดไฟฟ้าสถิตนะครับจะเพิ่มขึ้น8เมตรนะครับและรัศมีความน่ากลัวที่ระเบิดไฟฟ้าสถิตกำลัง cooldown อยู่ก็คือมันจะลดลง8เมตรนะครับก็คือว่าเวลาเราระเบิดไฟฟ้านะครับเหมือนกับเราใช้ ulti ไปปั๊บตอนที่เราใช้ ulti นะฮะเสียงหัวใจ นะฮะมันจะเพิ่มขึ้น8เมตรนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในเวลาที่ cooldown อยู่นะครับเสียงหัวใจมันก็จะลดลง8เมตรเช่นกันนะฮะก็คือเอา add-on 2ตัวนี้นะฮะช็อตไวกับลดเสียงหัวใจนะครับ add-on 2อันนี้นะครับมา cover กันนี่คือสุดยอดเลยนะฮะและเครื่องเซ่นที่ผมจะเอาไปในวันนี้ก็คือโมลิเหลืองอีกเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูฉากจบกันว่าผมจะได้โมลิใครหรือเปล่านะฮะและผมยังไม่เคยเห็นนะครับท่าโมลิของ Doctor ซึ่งเป็นฆาตกรที่แบบเล่นเองนะฮะปกติผมเล่นเซอร์ที่จะโดนแต่เขาโมลิตลอดนะฮะเอาละครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะและถ้าใครอยากให้ผมเล่นฆาตกรตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวทุกคนไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะฮะว่าผมจะสามารถฆ่าใครได้หรือเปล่าและถ้าโมลิของเจ้า Doctor เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ Let's go เอาละครับแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าผมจะสามารถฆ่าใครได้หรือเปล่านะ ผมว่าเขาไม่น่าเกิดแถวนู้นป่ะ น่าเกิดแถวนี้แหละ เครื่องเนี้ยไม่เครื่องนี้ก็ตรงนู้นอะ เฮ้ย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 ปิงอะไรนี่ เน็ตเน็ตเน็ตฮัลโหลเน็ตใจเย็นเน็ต เนี่ยผมได้ยินละ ช็อตเลย โอเค แล้วเจอเลยคนแรก แล้วฟาดเลยฮะคนแรก นี่ไงแล้วเจอเลยเอาดิ แล้ว โดนเอ้ย ไม่โดนนี่ไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ไง เรียบร้อยฮะ ล้มอย่างไวคนแรก เอาดิมีใครมาส่องไฟฉายเปล่า เนียนกริบ เขาปั่นเครื่องนี้อยู่นะ จะเสร็จแล้วด้วยวะ โอเคเขาอยู่นู่นนะในบ้านเล็ก อีกคนอื่นไปไหนกันหมดอะ เอา แล้วมาเจอ เอา อย่างนี้แล้วมาเจออย่างนี้แล้วมีคนช่วย เจ็บไปก่อนเลยเอาเจ็บไปก่อนเลย เอาแล้วผมตีไม่โดนเหรอ เอา แล้วผมตีโดนอะไรอ่ะเอาจบละปล่อยเขาก่อนนะเดี๋ยวผมไปหาเครื่องนี้ก่อน นี่ไง เฮ้ยเสียงคนร้องข้างหลัง ยังไง ยังไงแล้วเจ็บทุกคนเจ็บทุกคนนี่แล้วกรี๊ดด้วยเจ็บทุกคนเลยดิ เหมือนผมได้ยินเสียงคนใกล้ๆนะ ขออนุญาตช็อตเลย นี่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  แล้วรักษาเสร็จเลยวะ โถเอ้ย ได้นะฮะได้นะฮะเอาแล้วไฟติดหลัง ไฟติดหลังเอาไฟติดหลังแล้วยังไง แล้วหลงไฟดิอย่างนี้ไฟติดหลังแล้วหลงไฟดิ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะติดขั้น3แล้ว ติดขั้น3แล้ว เรียบร้อยนะอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะเอาไม่มีไม้เล่นแล้วนะไม่มีไม้เล่นแล้วนะ ยังไงจะโดดอะดิ จะโดด เอาเรียบร้อย เรียบร้อยฮะอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับวิ่งมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิฮะ ไปแขวนเลยฮะไปแขวนเลย ล้มอย่างไวผมบอกเลย สายเนี้ย โอเคแขวนเลยฮะ เดี๋ยวถ้าไฟติดหลังเขานี่คือเขาจะโลกมากเลยนะ เอาวิแล้วอยู่ตรงนี้ปะ เอ๊ะ ปั่นอะไรอ่ะแล้วไม่เจ็บแล้วปั่นอะไรอ่ะเจ็บแล้วปั่นอะไรอ่ะ เอ้ามันเจ็บแล้วไม่ใช่หรอ โอ้ มันโดนแล้วนะเมื่อกี้เสียงร้องมันขึ้นแล้วอ่ะตีแล้วไม่ตาย เอาเจ็บแถวนี้ก็มีคนเจ็บ ไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ โอ้วิ่งไปนี่ละวิ่งไปนู่นละ เรียบร้อยฮะเรียบร้อยแล้วมีคนเจ็บไง เฮ้ยคนนี้มีม้ารีบแขวนต้องรีบแขวนเดี๋ยวหลุด โอเค เอ้ยเน็ต ปิงอะไรเนี่ยเน็ตเกม โอเค เสร็จอีกเครื่องนะ ขออนุญาตช็อตเลย อ๋อโอเคอยู่นี่ รีบเครื่องก่อนเฮ้ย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 ทำไมวาร์ปอ่ะ เฮ้ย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 ไม่เอาดิ โอเคเขาวิ่งไปนู่นนะเอ้ยเน็ตวาร์ปอะไรเนี่ยใช่เวลาไหมเนี่ย นี่นะเขาวิ่งอยู่นี่ผมเห็นตัวละครนะ อ้าวเรียบร้อยฮะไม่ต้องวนไม่ต้องวนพี่ไม่หลงหรอกน้อง ไม่ต้องวนโอเคแขวนเลยฮะ ไป นู่นเลยอยู่นู่นเลยโอ้โหอยู่นู่นเลย ปั่นได้2แล้วนะเหลือ3เครื่องแต่เราแขวนไป หลายรอบอยู่อะ 2-3 รอบแล้วอะนี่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  น่าจะอยู่นี่ โอเค นี่แล้วโดน1เลยโดนก่อนเลยอีกคนอยู่ตรงนี้นะ วิ่งมาโดนละ โอเค แล้วเจอไง แล้วเจอไง ผมว่ามันไปซ้ำเครื่องแน่ดูทรงแล้ว เอ๊ะมีซ้ำด้วยว่ะนึกว่ามาซ้ำเครื่อง โอเคเอา แล้วทำไมมาเจอเราเอา แล้วมาได้ไงเนี่ยเอา แทงหลัง นี่ไงผมว่าแล้วเดินมาเจอแบบนี้แปลกๆนะ เดินมาเจอแบบนี้แปลกๆนะ นี่ไงแล้วผมทืบไม้แล้วดิจะหนีไปไหนอะเอาดิ เอาดิ โดนแน่แม่จ๋า นี่ไง โดนแน่นอน 100% เอาดิทืบไม้ก่อนเลย โอเคน่าจะได้ศพแรกนะ เป็นไงอะแทงหลังแล้วไงโธ่จะมาลักพงลักเพื่อน มันก็ไม่ใช่เรื่องโธ่ แทงหลังมันแทงได้ทีเดียวทั้งเกมอ่ะ นี่แล้วไปก่อนเลยเป็นไงล่ะ ตัวเองจะไม่ตายอยู่แล้วถ้าไปฮิวโอ้ เดินมาบล็อกไง อยากให้เพื่อนรอดไง เราอะ ขออนุญาตช็อตเลย ว่าได้อยู่แถวนี้แหละ โอ้ยนู่นไงนู่นไงอยู่นู่นไง เฮ้ยตรงข้างบนนี้ก็มีนะ เอาแล้วปั่นยาวเอานี่เอาไปก่อนเลยทีนึงเอาไปก่อนเลยทีนึงแล้วปั่นยาว ยุบเครื่องนะฮะ เราปั่นยาวเกินไปไง เฮ้ยทำไมเครื่องมีคนอยู่เจ็บด้วย เอาเจ็บด้วยอย่างนี้สบายบือสะดือโบ เจ็บด้วย แล้วไงแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแบบไม่มองหลังเลยวิ่งแบบวิ่งเชิดหน้าเลยวิ่งเชิดหน้าเลยนี่ไง วิ่งเชิดหน้าเลย แล้วโดนเลยมาดิ อุ้มเลยฮะ แขวนฮะ จังหวะนี้แขวนฮะ เสาอยู่นี่ด้วยใกล้ๆ เครื่องนู้นไม่รู้มีใครปั่นปะ ไอ้นี่ ยังอยู่อีกเหรอ นึกว่าหนีไปแล้ว นึกว่าหนีไปแล้ว ยังอยู่อีกเลย ยังอยู่อีกเลยเนี่ยเราเหลือคนสุดท้ายไงประเด็นอะ ไม่เจอแล้วว่ะ เป็นเนียนปะเนี่ย ปล่อยคนนี้ซึมไปก่อนนะ ผมไปหาอีกคนนะ อ๋อมาช่วยกัน อ๋อนี่ไงเอาดิเอาดีแล้วผมเอาตัวนี้ก่อนเลย ผมเอาตัวนี้ก่อนเลยเอาดี มาเราอะมาแถวนั้นมันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะแถวนั้นอะ เออเอาดิเอาดิ จะวิ่งไปไหนบ้านไม้เล็กเพื่อนบ้านไม้เล็ก บ้านเล็กเพื่อนเล่นไม้แล้วนะ นี่ไง มันวิ่งไปไหนก็ไม่รอดน้อง เพื่อนเองมันเล่นหมดแล้วโซนเนี้ย นี่แล้วแขวนเลยอุ้ยคนนี้ยังไม่โดนแขวนเหรอเอาเรื่องอยู่นะอนุญาตช็อตเลยฮะ เอ้ยช็อตจะไม่ได้เดี๋ยวรอเอ้ยอยู่ข้างบนนั่นไง 100% ฮิวกันอยู่ด้วย เฮ้ยโดดไปไหนแล้ววะ เอาอืออาอืออากันใหญ่เลยเอา เจอใครนะ เจอใครนะ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะแล้วช็อตเลย Nope. น่าจะอยู่ข้างบนนะ อ๋อไปช่วยนุ้นแล้วโอเคโอเคงั้นผมแขวนเลย โอเค เขาแฟมกันดีไง แล้วรู้สึกเหมือนจะเอาหลุมบ้านเล็กมาด้วยนะตอนผมเห็นอะ เออ เดี๋ยวดูก่อน ใช่ปะ ใช่ แล้วจะเอาหลุมบ้านเล็กมาด้วย รู้เรื่องอย่างนี้รู้เรื่อง โอเค หิวเปล่า หิวกันเปล่า ไปไหนแล้วน่ะ ไม่มีเสียง น่าจะไปที่อื่นกันแล้วเปล่า ไปไหนกันวะ น่าจะเครื่องนู้นนะเครื่องนู้นใกล้เสร็จแล้วขออนุญาตไปดูก่อน อ๋อใช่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 มีตัวไอ้นี่ยืนอยู่ใช่ใช่มีตัวปลอมเรายืนอยู่ ออกซ้ายคนหนึ่ง อย่างนี้เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ อยู่ไหนอะอีกคนอะ อยู่ไหนอะช็อตหาเลย ไม่อยู่แถวนี้ อยู่ไหนอะ บ้านเล็กเหรอรอหลุมบ้านเล็กเหรอใช่ปะ อยู่ในตู้บ้านเล็กเหรอ เพราะว่าเขาเอาหลุมบ้านเล็กมาใช่ปะเปิดดูดิ ไม่มี ไม่มี มันอยู่ไหนวะ ตู้ข้างล่างเหรอเอาดิกูเช็คทุกตู้เอาดิ เอาดิ อยู่ไหนอะ ถ้าเขาไม่ฮิวขึ้นก็แสดงโอเคแสดงว่าเขาอยู่นู่นโอเคผมมโนไปเอง ดี ไม่เป็นไรฮะปล่อยเขาปั่นไปเลยฮะ3เครื่อง2คนแล้วเจอฆาตกรแบบโหดๆอย่างผมด้วย รอดยากผมบอกเลยรอดยาก พอไปนู่นแล้วนะคนหนึ่ง ไปนู่นคนหนึ่งนะนี่ไง นี่ไงแล้วกูเจอตัวการไงแล้วกูเจอตัวการเอาดิ ไม้แถวนี้เพื่อนเล่นไปหมดแล้วนะเพื่อนได้บอกไว้หรือเปล่า เพื่อนได้บอกไว้หรือเปล่าว่าไม้แถวนี้เพื่อนเล่นไปหมดแล้วนะ เพื่อนได้บอกไหมโอ้โห เรียบร้อยอย่างนี้ดูทรงละน่าจะเรียบร้อย นี่ไง เรียบร้อยจะจุกเนี่ยจะเข้าแต่บ้านเล็กอย่างเดียวเลยอ่ะเขาไม่มองอะไรเลยอ่ะทรงโดนแน่โดนแน่แม่จ๋าเนี่ยทรงเนี้ย เหมือนเดิมวิ่งตรงอย่างเงี้ยเรียบร้อยไม้ก็เล่นไปแล้วไม่มีไม้แล้วด้วย โอเค ผมแขวนเลยได้เปล่าวะผมแขวนเลยได้นะแล้วเรามาปิดหลุมกัน ใช่ป่ะเพราะว่าเขาเอาหลุมบ้านเล็กมา ได้เนี่ยได้เนี่ยเฮ้ยได้เนี่ย เฮ้ยชิวเลย โอเค แล้วผมรอหลุมเลย ใช่ป่าวะบ้านเล็กจริงป่าวะ กระท่อมฆาตกรโอเคบ้านเล็ก หลุมตรงนี้ชัวร์ อ้าว หลุมอยู่ไหนวะ อ้าวชิบหายแล้ว แล้วทำไมหลุมไม่เกิดบ้านเล็กอ่ะ บ้านใหญ่หรอ เวลากู เวลากู
Nope.
รอดหมดปะเนี่ย รอดหมดปะเนี่ย เฮ้ยน้อง ออกขวา เฮ้ย เนียนเหรอ เนียนเหรอเราอะ เนียนเหรอ เนียนเหรอ มาดี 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยยังมีไม้ตรงนี้ด้วยวะ เอาดี เอาดี จะไปบ้านเล็กก็ดี แต่พี่ดูมาแล้วนะมันไม่มีหลุมนะน้อง <laughs> แล้วหลุมอยู่ไหนอะ เอ้าแล้วหลุมเกิดไหนวะเนี่ยเฮ้ย โอเคแขวนก่อน เฮ้ยโมลิได้นี่หว่าลืมไปผมเอาโมลิมามาโล่งๆมาโล่งๆโล่งอันนี้กลางแมปเลยเอา โอเค แล้วเราก็โมลิเลยฮะโมลิเลย นี่ไงจูนหู จูนหู โอเค จูนหูอุ้ยทำไมหน้าตาหน้ามันกลัวจังน่ากลัวจังวะ จูนหูเสร็จทำไมหน้ามันน่ากลัวจังวะ โอเค แล้วก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับเจ้า Doctor ของเรานั่นเองนะฮะเป็นยังไงกันบ้างฮะนะเสียงหัวใจมันเงียบเนาะเวลามันปั่นเครื่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเสียงหัวใจมันกว่าจะถึงแล้วเวลาช็อตก็คือแบบ เวลาเราไล่เซอร์มันจะมีไฟเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันจะมีไฟแบบติดหลังเซอร์ไปนะฮะก็บางทีมันก็อาจทำให้เซอร์ลกได้นะฮะอาจจะแบบไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแต่ไฟมันคือไปอยู่ตรงหลังเซอร์แล้วนะฮะอันนี้ก็มันก็เป็นเทคนิคการเล่นอย่างหนึ่งนะที่ช่วยให้แบบว่าเซอร์ที่แบบไม่ชอบมองหลังอ่ะทำให้เซอร์เขาแบบว่าปั่นป่วนได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็น perk กรีดนะฮะ perk กรีดนี่รู้สึกว่าจะแตกไปตั้งแต่ต้นๆเลยมั้ง นะฮะแล้วก็มี perk ตีเซอร์แล้วก็เครื่องแตกนะฮะอันนี้ก็สามารถถ่วงเวลาเซอร์ได้ดีมากๆเลยนะฮะเอาละครับก็สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับใครนะฮะที่ดูคลิปนี้แล้วนะฮะชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันกับคลิปใหม่นะฮะวันนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย see you ครับ